พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธ
สาธุ
ุ
นะฮะบุญก็ได้บุญละ
ค่ะ
มาหาบุญ มาหาแนวทางไปฝาก
ได้บุญ ในแนวทางก็ได้เป็นบุญคือเก่าแล้วไปฝาก FC เนาะ เป็นแนวทาง
ตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะปู
ก็ได้โชคได้ลาภไปฝาก FC นำมานำวัดนำว่า
ค่ะ
ครับผม
มันก็มาเพื่อแสวงบุญคือเก่าล่ะเนาะทำแสวงบุญน่ะเอาบุญไปฝาก FC เด้
ครับผม อันเพิ่นมีโชคมีลาภก็หมายถึงว่ากับเพิ่นเกิดบุญเกิดกุศลเนาะปูเนาะ
เพิ่นก็เอิ้นนั่นแหละ แม่น ก็เบิ่งกันแย่งกันนี่ล่ะ วัดก็เพิ่ง บ่วรบ้านวัดโรงเรียนนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านโรงเรียนดูแลกันเบิด เอามีหยังทุกคนก็มามีความหวังทุกคนล่ะหวังได้ตัวดีตัวเด่นหวังได้ลาภได้โชคหวังได้บุญไปนำกัน มีแต่คน ที่เขา หวังไปเบิดล่ะเนาะ
แม่นปู
หวังทุกอย่างมันกันแหละมันเขาในวัด
ทุกคนก็
แต่เรามีแต่คนดีๆแหละเขามาในวัด
ครับผม
คนส่วนมากเขา โอ้ย บ่มักวัดไปพุ่นนะบ่มักวัดสิไปใส่ไร สักมื้อนึงก็เขาวัดที่เก่า
สุดท้ายกับเขาวัดคือเก่าเนาะค่ะปู
สุดท้ายก็มาในวัดที่เก่า
วัดก็เป็นสถานที่ที่
ใจเองนี่เนาะ
ลืมกระเป๋า ว่าสิเอา
วัดก็เป็นสถานที่พักพิงของผู้คนแล้วเนาะปู
เป็นที่พักพิง
พิงจิตใจ
ปู่ทุ่งฝน
มานกันบ่ล่ะ
ก็
ได้ผู้ละนิดละน้อยอยู่
ได้
โอ้
ค่ะ
นิด
ก็ยังดีเนาะดีกว่าบ่ได้
ได้นิดน้อยอยู่ปู
ค่ะ
เอา
<laughs> ได้ลอตเตอรี่ใบสองใบไปกัน
ดี ไปเรื่อยๆ
5885เนี่ยได้ยินว่าเป็นเลขอันค่ะ
ขนาด แต่ตรงหวนมันก็ยังอันไหนอยู่เนาะ
อันใดคือเก่าค่ะ
ถ้าซื้
มันเข้ากันหลาย
ซื้อไว้เขากับมาคืนคือเก่าค่ะ
บางที่เฮา แต่บางเจ้าเพิ่นก็บ่คืนหรอกว่าเนาะ
ค่ะมันหยุด
บางคนก็ซื้อแล้วซื้อเลย
ค่ะ
คือเขาบ่อันหรอกเขาเพียงแต่ว่ามันเต็มนะ
ค่ะ
เบิดแม่นบ่ล่ะ
ขายซ้ำเต็ม
แต่เฮาส่วนมากก็บ่กล้าซื้อมันได้ถึงรออยู่เนาะรอจนไปงวดก่อนเนาะ
จ้า
ครับผม
ค่ะ
งวดก่อน เนาะตัวนี้เด้อ
นี่เป็นตัวเลขต่องวดเนาะค่ะปู
ต้องงวดก่อน
และปูก็จะมีโค้งสุดท้ายคือจะ
ค่อยๆมาเน้นทีหลังเนาะ
ค่ะ
มันเน้นทีหลัง แต่มันบ่ชัดก็ซูมมาเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ทันเน้นดอก บ่ทันได้ ย้อนบ่มักได้ล่ะ
วิ่ง6 กับ 9บ่ปู
เนี่ย6 กับ 9มันสิเด่น ตัวใดบ่ทันรู้จัก มักตัวใดกันพอปีหน้าทีหลัง ยังมักทั้งสองอยู่ตอนนี้ ยังมักทั้งสองตัวอยู่
ตอนนี้ให้ชุดเต็มไปก่อนเนาะค่ะ
ชุดเต็ม คือจะบ่อยากตัดแล้วล่ะบ่กล้าตัดเสียวแล้ว ตัดยามใดมันเป็นยังไงเห็นบ่หาเป็ดมันสิตัด58แนวนึงก็ยังบ่ซื้อ58เด้
ให้ FC เพิ่นไปเลือกเองตัดเองเนาะค่ะ
เจอทุกเทื่อ
ออกตัวตัดออกบ่ปู่
อีหลีเด้ มันนึงก็เว้าอยู่เด้เอา58ออกเด้ ตัดบ่มักแนวมันแต่ก็บ่มักอีหลีบ่มักคือบ่ซื้อเลย
ปู่เว้าอีหลีตอนนวัดว่าสิเอา
บ่สูงงวดเด้ล่ะบ่สูง
ปู่ว่าคันปู่บ่มักตัวใดมันสิออกตัวนั้นเนาะค่ะ
ไม่เลี้ยงกันมาจากว่าจากงวดเด้
ได้เว้าอยู่ว่าคันปู่บ่มักตัวใดเฮาซื้อตัวนั้นแล้ว
ก็เป็นอีหลี ก็แปลกเลย ตัดออกคือถือ เงินเจ้าของนี่ได้ล่ะ ออกอายุซั่นแหม ไปซื้ออยากไปซื้อเลข ไอ้ เลขที่วัดนี่ คนก็ได้มา32คนก็ได้มา32เลขที่วัดก็31เขาว่ากันว่าเนื้อเขาเฮ็ดปากเนื้ออยู่ในวัดนะ บอกเขาอยู่ว่าเลขอยู่นำไฟนี่แล้วว่า ยังไปกันแต่ของมาหา3แนมไปแต่หา3
ไปทุ่มหาสามน้ำปู
นั่นแล้วมาที่นี่โอ้ยเลขออกมา58อยู่นำเจ้าของอีหลีมัน58อายุนี่นะ
อยู่น้ำปูอีหลี
อยู่นำอีหลี53 3กับ8ตัวเดียวกันกับบัวาน
ที่จริง 3กับ8ตัวเดียวกันเพิ่นว่า
อยู่ติดกันทำนะ
มันคล้ายๆกันนี่
บ่ขายแล้วมันอยู่ติดกันทำนั้นเลขมัน58กับ58เนาะ ซื้อซ้ำมันก็ได้แล้วเนาะได้เงิน ซื้อ53 58ก็แล้วไปย้อนบ่มักนั่นล่ะเลยบ่เอานะ
เป็นตัวเต็มรถ
มักนำเพิ่น เบิ่งชัดๆเด้อ
ต้องลอกน้ำ
ทั้งใต้แถวใต้เล็กสองแถวนั้นทั้งใต้เลขดับได้นะ
ค่ะ
เลขดับโอ้
เลขปู่ให้ลงทุนจะมี6คู่6หางเท่านั้นเนาะค่ะ
หกหาง
ข้างใต้เขียนเป็นเลขดับไว้
เลขดับคู่
ดับ
อันเลขดับนี่ก็ ดับทั้งกลับแม่นบ่ค่ะ
ทั้งไปกลับ
ไปกลับ
ตามเขียนไว้นั่นเขียนตามเขียน เขียนไว้เลยแหละการคนจะถาม <laughs> เพิ่นถามเอาตามเขาบ่ให้เพิ่นถามหรอก เขาตอบไปโลด
ไปกลับแล้วนะ
บ่ต้องถามว่าซั่นนะลืมเขียนเนาะบ่ต้องถามหรอก อ่านเอาโลด
FC บางคนเพิ่นนั่นเดี๋ยว
ว่าลิ้นซื่อดอก
แอดมินจะเขียนให้เพิ่นเลยค่ะ มันจังจับบ่ได้ถามคือปู่ว่า
6กับ 9
เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ
เลขติดมันนี่0 1 3 4เลข4ตัวนี่มันก็มีโอกาสมานำกันอยู่เด้อ
เลขติด
มีโอกาสมานำกันนี่ติปู
มีโอกาสมานำกัน บางครั้งมันก็เลื่อยอยู่ดอกว่า มันมากว่าสิแล่นมาหาเลขวิ่ง ปูไปเนี่ยจับในสูตรเด้
จับในสูตร
คือไปเอาสูตรมาหลายอยู่แต่ว่าบ่ส่วนมากบ่ใส่เด้ เอามาใส่ว่ามันสิเข้ากับสูตรนี้บ่
อืม จ้ะ
แต่ที่เล่นเฮ็ดมาสูตรเดียวก็
อืม
แต่ว่าเลขสูตรอื่นมามันก็มันตกไปกรอบของมันอยู่ในตัวนี้เบิดนะ
อืม
อันนี้เลขสูตรเดียวนี่ สูตรเดียวมันตลอดบ่ติงสูตรตัวนี้บ่ติงจักเทื่อ บ่ติงสูตรนี้ แต่เบิ่งไปเบิ่งสูตรอื่นอยู่ก็มันก็มาใกล้เคียงกันก็โอเค
วิ่ง6วิ่ง9เลขติดมี0มี1มี3มี4จับคู่นี่มีอยู่6คู่เนาะปู60 63 69 90 93 94
มักกะจับเอา มักเลยก็เลือกเอาจับเอา จับ
ใส่สุดลงมาก็เป็นเลขดับเลขดับไปกลับ
สลากกินแบ่งก่อน
ให้กลับเองเด้อชุดนี้
เรียกจับคู่กับไปกลับน้ำในเด้อล่ะ
ครับ ไปกลับด้วยเนาะปูเนาะ
ไปกลับน้ำ
ก็บ่หลายเด้แค่12 คู่เนาะไปกลับก็ได้
นั่นแหละแต่เฮาก็บ่ซื้อเบิดแล้วเฮามักตัวใดเฮาก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามีทุนหลายเฮาก็ ซื้อรวดไปก็ได้ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดปานใด
อยาก ค่ะ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าปูว่ามักตัวใดเนาะ
ส่วนมาก บ่ทันกล้าเว้า
มันยังไก่อยู่ติ
มัน มันจะเว้นอยู่
คันปูว่าบ่มักตัวนี้สิแอดจะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ
เดี๋ยว มีตัวเที่ยวออกให้อยู่
เออ
มีอยู่ในใจอยู่ เอาอย่าฟ้า
งวดก่อนปู
นี่แหละอยาก
เอาเถอะ
บ่มัก
ได้ยินนี่แหละว่าปู
ปูบ่มัก58เนาะค่ะ
วันที่ผ่านมาเนาะ
แต่ปูบ่ได้ตัดออกนะคะแค่
บ่ทันตัดดอกเดี๋ยวเอาออกให้อยู่ดอก มีค้าคัก
แต่ว่าแต่มื้อนี้บ่บอกว่าปู
บ่
มื้อนี้ว่าท่านบอกว่าบ่มัก
เพราะว่าเพิ่งวันที่17เนาะค่ะ
อยู่ในนั่นล่ะ ไปก่อน
อยู่ในนี่แล้วสั่น
เพิ่งเมื่อนี้เพิ่งวันที่17 นึงค่ะ
มื้อ นี้วันเพิ่งวันที่ 17อยู่
ค่ะ
ครับต่องวด
เหลืออีก
ให้
หลายมื้ออยู่
มันฝันแต่นี่ไหม
ให้เอาฟันมาประกอบเนาะค่ะปู
ฝันประกอบก่อน
อันนี้ก็เพิ่งต่องวดเนาะ
เอาเลยฝันตองว่า ตัดบ่ได้ดอกตัดสิว่าโอ้ย เดี๋ยวคักเอาเนี่ยสิตัดเลี้ยวที่เฮ็ดมาก็ได้
มีหก
เดี๋ยว
เบิ่ง
คู่
มันสิเฮ็ดให้ FC เพิ่นพะวงแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเหล็กมักมันตัดออกเนาะสิว่า
ถ้าจะตัดให้ตัดด้านนี้นะคะ นี่เลขดับเนาะค่ะดับบนล่างนะคะ
ตัวนั้น บ่ตัดจักตัวแล้ว มันก็ดับอีหลีล่ะ
ค่ะ
รับสนิทบ่ปู
ดับสนิท
แต่ว่า
โอ้มีแล้ว
ถ้าว่ามักเจ้าของก็เลือกได้เลือกซื้อได้แต่ว่าก็บ่อยากให้ซื้อหรอก
คือเป็นเลขที่บ่น่าลงทุนน่ะเนาะปูเนาะ
มัน บ่
เปอร์เซ็นต์หน่อยที่จะมานะคะ
สถิติมันบ่มาจักเทื่อเด้
ค่ะ
สถิติมัน เลขมันงามอยู่แล้วท่านบอกให้เฮา <laughs> เลขมันงามอยู่เด้
มันไปออกแต่ตัวเฮาบ่มักนี่นะติ
นั่นแล้ว ยัง10ว่า1มาดูแทงมัน อันนี้ยังมาติด1อยู่ไหนแต่ก็เลยบ่จับใส่
หนึ่ง แม่นค่ะ1019เนาะค่ะ
ยังมี1อยู่ได้นั่นแต่ว่าบ่เอาใส่มันมาดูก่อน
อันนี้ยังมีหนึ่งอยู่หนึ่งสามสาม โอ้หนึ่ง
เลขติดกันยังมีหนึ่งค่ะงวดนี้
แต่ปูยังบ่จับให้เนาะค่ะ
บ่ เตะออกเลย ว่ามันมาดูก่อน ที่ไม่ใส่ยังไงใส่19 16มันก็บ่แม่นอีกล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
<laughs> มันบ่แม่นเลย เลยตัดเลยตัดเลย นี่ มันสิออก31บ่13บ่ ก็บ่เอาให้คือเก่าล่ะมันน่าเกลียดโพดเนาะ
เป็นไปได้แล้วปู
<laughs> เลขติดสามารถมาด้วยกันได้เนาะค่ะ
แม่น มันสิมา10บ่มา0มา10มา13นั่นโอ้มันก็น่าเกลียดบ่หรือเนาะก็เลยบ่จับคู่เลย
ไม่สามารถ
อ๋อมันก็มี
<laughs> บ่งามโพด
เอาแต่ที่มาศูนย์ อาจจะเป็น14ก็ได้เนาะปูเนาะ1441ไปปูบอก
จะเป็นได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะ
เด็กออกวันจันทร์เลยเนาะ
ครับเรียกออกวันจันทร์
เป็นได้ 4004ก็บ่จักแล้วเนาะ
<laughs>
แต่เลขอยู่ในวงมันมีตัวดับได้หมดล่ะเนาะ
ครับ
อยู่31บ่ อยู่31บ่
อ่อน
13 31
อ๋อ
13
1331
ไปแล้ว
กะดับไปแล้วค่ะ
มันก็ดับไปแล้ว
อ๋อ
นะเฮากับ ก่อนเฮาสิอันเฮาก่อนที่เฮาสิจับคู่อยู่นี่เฮาเบิ่งที่พุ่นนำ
โอ้นี่นี่นี่
ค่ะ
เด้
ยังเหลือหน่อย
กับเบิ้งเปรียบเทียบใส่กันน้ำเนาะค่ะ
จ้า
แม่น ก่อนที่มันก่อนเฮาสิจับคู่ตัวนี้เฮาแนมเบิ่งพุ่นนำ
ครับ
แนมเบิ่งเลขดับนำ
<laughs>
เลขดับใส่
เหลือสามสี่ สามศูนย์สี่ศูนย์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม